ได้ไหมพี่
โหลหนึ่งสองสามสี่
โอเคครับ โอเค
ได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ครับ ไม่อยู่ขนาดนี้ไม่หอนก็โอเคละ
นั่งยิ้มทำเป็นนั่งยิ้ม
ส่วนใหญ่มันจะหนี mix ไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าผมไม่ใช้ feedback ช่วยไม่ค่อยเท่าไหร่
โอเคมอนิเตอร์ผ่าน สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BOTH Audio Technic ในวันนี้ใครยังไม่ได้เสื้อ ก็เหมือนเดิมครับ ร่วมสนุกกับพวกเราเหมือนเดิม ก็ topic เล่น topic นะครับ เล่น topic ก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะฮะ เพียงแค่ตอบคำถามแล้วก็พิมพ์ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อรับของรางวัลสำหรับท่านที่ถูกใจทีมงานพวกเรานะครับ คำตอบถูกใจนั่นแหละ สำหรับ topic ในวันนี้นะครับก็คือ คำถามมีอยู่ว่า เขาอะไรเจ็บที่สุด เอายกตัวอย่างหนะครับตากล้อง
เขาบ่ให้ซี้
เขาว่าให้สี <laughs> อะไรอีกครับ ประสบการณ์ของมันเลยครับ มันก็ยกประสบการณ์จากของมันนั่นแหละ
ว่าจะกวางนะ
กูว่ารู้กูบ่เคยมีแบบนี้ กูสมหวัง
ระวัง
กูสมหวังตลอดกูบ่เคยเก็บประเด็นนี้ เขายังเอก เขายังเอก อ่ะ เขา เขาอะไรก็ยกตัวอย่างมานะครับ พิมพ์คำตอบแล้วก็ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อที่ทีมงานจะได้ไม่ต้องขอนะครับ ไม่ต้องขอที่อยู่เพื่อส่งของรางวัล นะครับ แต่วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราติดตั้งคอร์สดิจิตอลอยู่ที่ ตัวจังหวัดโคราชนะครับ หรือว่านครราชสีมา ก็จะพามาดูนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่แพนกล้องไป อยู่ข้างหลังนี้ก็คือทีมงานนะครับ ที่กำลังทำต่อสายลำโพงใหม่นะครับ ว่าตอนนี้เราทำชุดสองทางเสร็จแล้วครับสองทางคือตู้คู่หน้า แล้วก็สามทางก็คือตู้คู่หลังที่เราจะทำเซตต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ทีมงานนะครับว่า มีปัญหาอะไรบ้างที่ทำไมถึงให้พวกเราได้มาทำนะครับ ก็คือวันนี้เราก็ ติดตั้งคอร์สหรือว่าต้อมแอนแอนยุ้ยนะครับ ทีมงานนี้ หรือว่าพวกเขาอยากได้คอร์สเฉยๆครับ หรือว่าพวกเขาอยากเลี้ยงเป๊ปซี่ผมเฉยๆครับ ก็เลยเรียกผมมานะครับ โอเค ในวันนี้ สนุกอีกวันหนึ่งนะครับ มีอุปกรณ์มากมายหลายอย่าง พอพอหรือยังครับ พอแล้ว โล
โล
กับข้าวครับกับข้าว กินไหมครับ
บ่
กินแล้วครับ
<laughs> เป็นไงพี่เป็นไงเช็คไหม
โลโล
เออ พูดอะไรพูดอะไร
พูดอะไรครับ
<laughs> มาแบบนี้ผมก็ไปไม่เป็นนะ พูดอะไรก็ได้อะ
กับข้าวไหมครับกับข้าว
ขายของขายของ
<laughs> เอา
คุทางกะละมังซ้อนมาแล้วเด้อจ้า
เออ เอาตากล้องพูด
กว้าง โอ้เมีย
ฮะบอกยังไง โอ้ โอ้ยคนจุนมาบอกไม่ยังเลย
จมหยัง
ไม่มีใครได้ยินหมด โลโลทดสอบ เช็ค โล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  โล เอ่อเป็นไงบ้างครับวันนี้ติดตั้งคอร์สเราเสร็จแล้วครับ
ก็ชอบครับชอบ เพราะเมื่อก่อนเบสมันออกมันออกมาค่อนข้างทื่อ
ครับ
ค่อนข้างทื่อมันไม่ออกเป็นลูก
ครับ
อ่ะ เพราะว่าอีกอย่างเราไม่ถนัดเรื่องพวกอิเล็กทรอนิกส์เท่าไหร่ อ่า
อ๋อ
เมืองเอ้ยเมืองหน่อยเมืองใหญ่เสียงใบลำปางมีหนทางรถแลนขอนแก่นสารคาม สาวงามลพบุรีคนดีแม่นโคราชว่างมาดแม่นอุบลเดินถนนจกเป่าล่องเท่ากะโลตัด เข็มขัดกะเดวีมันนี่พโนแฮบ หัวกระสุมหมอแก็บตากระใสเล่แบนควงแฟนพาณิชย์เข่าเบิงหนังวันทิตกูไผกูมั่น โตกะไปคือกันกับหมอลำแม่เบิ่งต้นเทียนเขาแห่แว่เขาโฮเต็นว่าสิเทินกังเว้นใส่ห้องสามศูนย์สี่ กำลังสิโกยขึ้นขี้วายอ้อย่อแขนกะจักว่าหมอแคนได้มาแต่ใส่ดอกละบ่ถามบ่บอกละมาเคาะพักตู กำลังสิถูมันมันเห็นผวันกับตาถอดออกมาเบิดแห้งฟ้ายิ้มแดงคือจือปลัดตือเสียดา เสียดายเด้
ก็งูงูปลาปลา
แต่ก่อนมันมันมันเบลอร์ใช่ไหมครับ
ครับมันเบลอเสียงมันเบลอ
ครับ
เหมือนกับว่าเสียงมันมาไม่พร้อมกัน
อืม
อ่า
กลางแหลมแต่ก่อนเป็นไงครับ
กลางแหลมใช้ได้อยู่กลางแหลมเมื่อก่อนใช้ได้อยู่อ่าดังแต่ว่าเบสมันจะออกมาเบลอค่อนข้างเบลอ
ดังเลยใช่ไหม <chuckles>
อ่า
อืม
แต่ตอนนี้ก็ work อยู่อ่ามันออกมาเป็นลูก อ่า
อ๋อออกออกมากระชับขึ้น
ใช่กระชับขึ้น
แล้วก็
ออกเป็นลูกขึ้น
ชัดขึ้น
ชัดขึ้นอ่า
อืม
มันไม่เบลอมันไม่บวมอ่า
ครับ ก็ผ่านไหมครับสรุปเนี่ย
ผ่านครับผ่าน
ผ่านเลย
<laughs> ผ่านในราคาที่ผ่านนะยอมรับยอมรับ
<chuckles>
<laughs> ยอมรับฝีมือ
<chuckles>
ติดตามมานานละ
อ๋อ
ติดตาม YouTube มาตลอด
โอ้ย ละนอ แม่บักแล้วนอนหัง เอ้ยเอาจะนั่งพ่อ <laughs> เขาอยากไปใกล้กล้องไรคอยไอไอเจ้าของ ยืนเอาซะ นั่งเสียงก็ออกมาไหน ไปล่ำดนละหลงอดก่อนล่ำ
ประมาณนี้ใช่ไหมครับมีอะไรแนะนำผมไหมครับ
ครับผม ก็ไม่มีแล้วครับไม่กล้าแนะนำอาจารย์
แนะนำ <chuckles> แนะนำให้กินข้าวหน่อยใช่ไหม
<laughs> กินข้าวหน่อยก็แล้วกัน
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับวันนี้
ครับก็โอเคครับมีอะไรเดี๋ยวจะปรึกษาใหม่
ครับ ครับผม
นะ
ครับ
แม่นว่าคุณนายก็แม่นว่าคุณนายมือนี้เป็นนอนละแม่นวันเต่า วันเต่าเขาโอนคนพอคนกะออกอ่างแน่พระเต็มคุ้มทั่วสนามคนไหลมา ดังน้ำดังน้ำไปห้องโฮโซบุญด้วยเดชคุณของผมผู้ที่มาวันนี้หมอลำดีมาแล้วคนกระแสไม่แน่นทางรอนันเดือ